วิเคราะห์บอลสุดเด็ดกับ ศูนย์ศูนย์เจ็ด Sport
ศูนย์ศูนย์เจ็ด Sport วันนี้จะพาทุกท่านมาพบกับบทวิเคราะห์ศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษระหว่างแมนซิตี้พบกับเซาแธมป์ตันแข่งกันที่สนามเอติฮัดสเตเดียมเวลา สามทุ่มราคาต่อรองเปิดมาที่แมนซิตี้ต่อ สอง ลูกครึ่งแมนเชสเตอร์ซิตี้ทีมแชมป์เก่าฟอร์มยังคงยอดเยี่ยมฤดูกาลนี้เนี่ยยังไม่แพ้ใครในลีกนะครับแปดนัดชนะหกเสมอสองเกมลีกนัดล่าสุดก็เปิดบ้านถล่มชนะแมนยู หกสาม กลางสัปดาห์เล่นในเกมแชมเปี้ยนลีกก็เปิดบ้านถล่มชนะโคเปนเฮเกน ห้าศูนย์ ตอนนี้อยู่อันดับสองในลีกความพร้อมเรื่องตัวผู้เล่นเจ้าบ้านจะไม่มีจอห์นสโตนคาวินฟิลิปและคลายวอลเกอร์ที่บาดเจ็บส่วนทางฝั่งทีมเยือนเซาแธมป์ตันทีมอันดับสิบหกผลงานห้านัดหลังสุดชนะหนึ่งแพ้สี่เกมล่าสุดแพ้คาบ้านต่อเอเวอร์ตัน หนึ่งสอง นัดนี้จะขาดโรเมโอเรวีและติโน่ลิฟลาเวงโตที่บาดเจ็บแมนซิตี้ฟอร์มร้อนแรงสุดๆช่วงหลังเนี่ยตอนเอาชนะคู่แข่งได้แบบขาดลอยแทบทุกเกมนัดนี้เล่นในบ้านเจอกับเซาแธมป์ตันที่ผลงานย่ำแย่แพ้สี่จากห้าเกมหลังสุดดูแล้วเนี่ยไม่น่ามีปัญหานะครับสำหรับแมนซิตี้ในการเปิดบ้านเก็บชัยชนะเกมนี้ไปได้สกอร์ที่คาด สี่ศูนย์ ต่อแมนซิตี้ความมั่นใจ แปดเต็มสิบ คู่ที่สองเชลซีพบกับวูล์ฟแฮมป์ตันแข่งขันกันที่สนามสแตมฟอร์ดบริดจ์เวลา สามทุ่มราคาต่อรองเปิดมาที่เชลซีต่อลูกควบลูกครึ่งเจ้าบ้านเชลซีทีมอันดับห้าผลงานในลีกห้านัดหลังสุดชนะสามแพ้สองเกมลีกนัดล่าสุดบุกไปชนะคริสตัลพาเลซ หนึ่งสอง กลางสัปดาห์ก็ยังฟอร์มดีต่อเนื่องเปิดบ้านถล่มชนะเอซีมิลาน สามศูนย์ ความพร้อมเรื่องตัวผู้เล่นในเกมนี้เจ้าบ้านจะไม่มีเวลลี่โฟฟาน่าและเอ็นโกโลกองเต้ที่บาดเจ็บทั้งคู่ส่วนทางฝั่งทีมเยือนอย่างวูล์ฟแฮมป์ตันทีมอันดับสิบแปดผลงานห้านัดหลังสุดชนะหนึ่งเสมอสองแพ้สองเกมล่าสุดบุกไปแพ้เวสต์แฮม สองศูนย์ นัดนี้จะขาดซาซ่าคาราสิตลาอูคิมิเนสซีควินโยและเปโดเนโตที่บาดเจ็บรวมทั้งจะหมดสิทธิ์ใช้งานนาธานคอนลินและรูเบนเนเวสที่ติดโทษแบนเชลซีกลับมาอยู่ในฟอร์มที่ดีอีกครั้งนะครับชนะมาสองนัดติดขณะที่วูล์ฟแฮมป์ตันเหมือนยังหาฟอร์มเก่งของตัวเองไม่เจอฤดูกาลนี้ลงเล่นในลีกมาแล้วแปดเกมเพิ่งชนะมาแค่นัดเดียวแถมเกมนี้ขาดผู้เล่นตัวหลักหลายคนมั่นใจว่าผลนัดนี้เจ้าบ้านเชลซีจะเป็นฝ่ายเอาชนะไปได้ครับสกอร์ที่คาด สองศูนย์ ต่อเชลซีความมั่นใจ แปดเต็มสิบ
และก่อนจากกันวันนี้สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะดูฟุตบอลแบบจุใจไม่พลาดทุกไฮไลท์สำคัญก็กดลิงก์ใต้ description ได้เลยครับ